วันนี้เราจะไปดูรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ละครดังกระแสแรงของช่อง สาม ค่ะ ที่มีการจัดอันดับยอดค้นหาในเว็บไซต์ Google นะคะ เราเรียงลำดับตามเดือนที่ออกอากาศนะคะ ว่ามีเรื่องอะไรบ้างค่ะ
ฉันมาหางานทำอ่ะ
เริ่มที่ความรักระหว่างนายสิงห์รับบทโดยณเดชน์และก็หนูนารับบทโดยมิวนิษฐาในละครเรื่องตามรักคืนใจของค่ายละครไทยจำกัดของคุณดาหทัยรัตน์นะคะและกำกับโดยป้าแจ๋วยุทธนามีการค้นหาละครเรื่องนี้ตั้งแต่ออกอากาศในเดือนมกราคมค่าเฉลี่ยร้อยเต็มเลยทีเดียวนะคะแจ้งเกิดอีกครั้งให้กับอูธนากรในบทนารามคงจำได้นะคะ
ค่ะ
เรื่องที่สองค่ะความรักของปลัดหนุ่มและหญิงสาวนะคะปฏิวรดาค่ะของค่าย Good Feeling รับบทโดยเจมส์จิรายุและเวร่ารานีกำกับการแสดงโดยพี่คิงสมจริงนี่ก็ถูกค้นหามากที่สุดในเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็กระแสจากละครเรื่องนี้ทำให้ผู้หญิงค่ะเกิดแรงบันดาลใจอยากจะเป็นแม่ศรีเรือนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ละครเรื่องนี้ก็ยังได้ไปออกอากาศที่กัมพูชาด้วยนะคะซึ่งกระแสตอบรับเนี่ยก็ดีมากนะคะชื่นชอบมากและตอนนี้ละครเรื่องนี้ก็จบแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
ต่อกันด้วยละครเรื่องเจ้าบ้านเจ้าเรือนค่ะละครเรื่องนี้มีกระแสก่อนออกอากาศนะคะก็ทำให้มีการค้นหาพุ่งถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนนะคะผู้สร้างกระแสก็คือพี่ติ๊กเจษฎาพรผู้ที่รับบทเป็นพระเอกเรื่องนี้แล้วค่ะแฟนละครได้ว่าติดตามผลงานพี่ติ๊กอยู่ตลอดเวลานะคะคู่กับซีริต้าเจนเซ่นค่ะผลงานของคุณไก่นะคะพี่ไก่วรายุทธกำกับโดยพี่บุ๋มรัญญานะคะผลอยากรู้ไหมคะปีหน้า พี่ติ๊กของเรามีผลงานละครทางช่องสามหรือเปล่า
นั่นน่ะสิคะ <chuckles>
<laughs> มีแน่ๆนะคะมาเรื่องที่สี่ค่ะเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษติดอันดับละครที่มีคนค้นหามากที่สุดในเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนนำแสดงโดยเจมส์มาค่ะคุณหมอสัตวัฒน์นะคะถูกยกให้เป็นสามีแห่งชาติด้วยกระแสแรงมากคู่กับคิมเบอรี่นะคะสาวๆทั้งประเทศอิจฉาคิมเบอรี่ก็เป็นของค่ายเอ็นของค่ายทองเอนเตอร์เทนเมนต์ของแอน
ค่ะ
ทองประสมนั่นเองค่ะ ส่วนแรงส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี่เรียกว่าเพิ่งจบไปกระแสนี่ยังมีต่อเนื่องตลอดเลยนะคะละครเรื่องนาคีค่ะเรื่องราวความรักของเจ้าแม่นาคีนำแสดงโดยแต้วณฐพรและเคนภูภูมิของค่าย เอ็กซ์ อาร์ Generation กำกับโดยพี่ออฟพงษ์พัฒน์นะคะออกอากาศตั้งแต่เดือนกันยายนนะคะแล้วก็จนถึงต้นเดือนธันวาคมนี้ประสบความสำเร็จอย่างสูงค่ะด้วยเรตติ้งทั่วประเทศสิบเจ็ดกว่าเนี่ยนะคะในกรุงเทพโหยี่สิบกว่านะคะฝน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะบ้านเราเท่านั้นที่กระแสแรงเพื่อนบ้านของเราค่ะที่สปป.ลาวนะคะก็มีการค้นหาถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะฝนเรียกว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่
ค่ะ
บทละครเพลงประกอบละครคู่ครองคงจำกันได้นะคะกราฟิกภาษาอีสานนักแสดงการลำดับเรื่องการตัดต่อเรียกว่าครบองค์ของการทำละครนะคะ
ค่ะ
จากกระแสที่แรงนี่เองก็ทำให้คุณผู้ชมเรียกร้องอยากจะให้มีภาคสองแต่พี่ออฟก็บอกแล้วนะคะว่าไม่มีค่ะ <laughs> แต่ว่าให้รอผลงานเรื่องอื่นๆจากค่าย เอ็กซ์ อาร์ กันนะคะซึ่งตอนนี้ที่เราทราบกันแล้วก็มีเรื่องรากนครา
ใช่ค่ะ แล้วก็เพิ่งจะ
นะคะ
fitting เสน่ห์นางงิ้วกันไป
เออค่ะนี่แหละค่ะละครที่ถูกค้นหามากที่สุดเรียงตามลำดับตามเดือนที่ออกอากาศ ของทางช่องสามของเรานะคะตามรักคืนใจปฏิวรดาเจ้าบ้านเจ้าเรือนเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษแล้วก็นาคีค่ะ